สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ก้อยด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ดไอเมสาขาราชพฤกษ์พระรามห้ามีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามพี่ก้อยค่ะ ซื้อรถกระทางน้องใหม่เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้บริการดีมากน้องน่ารักมากอธิบายให้พี่เนี่ยฟังเข้าใจทุกอย่าง เออไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสเปครถราคาอะไรอย่างเงี้ยค่ะของแถมอะไรอย่างเงี้ยบอกหมดครบในในวันเดียวครั้งเดียวเลยไม่ต้องมีข้อสงสัย
<laughs> ตัวรถไปดูมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะพี่ก้อย
โอ้ตัวรถนี่ถูกใจมากเลยค่ะเพราะว่าดูดูแข็งแรงมั่นคงแล้วก็ดูใหญ่โต ค่ะแบบว่าพี่ก็เป็นคนแบบตัวใหญ่นะนั่งรถเล็กก็ไม่ไหวฟอร์ดตอบโจทย์มากค่ะเพราะว่านั่งสบายไม่อึดอัดใช่ค่ะแล้วก็ข้างในฟังก์ชันก็ดี อำนวยความสะดวกได้ดีมากค่ะ
เป็นฟอร์ดคันแรกของทางพี่ก้อยเนี่ย
ใช่
ทำไมถึงเลือกเป็นแบรนด์ฟอร์ด
มั่นใจในความปลอดภัยของฟอร์ด พี่คิดว่าแบบถ้าเกิดจะฝากชีวิตไว้กับรถปิกอัพสักหนึ่งคันต้องต้องฟอร์ด ค่ะ
ใช้ในชีวิตประจำวันใช้ขนของหรือว่า
ใช่ค่ะ ใช้ขนของด้วยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเดินทางค่ะก็เลยเลือกในส่วนของตัวสี่ประตูเพื่อที่ว่าจะได้นั่งสบายด้วยแล้วก็เออเผื่อบางทีเราไปต่างจังหวัดเราก็อยากจะขนนู่นนี่นั่นต้นมงต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยกลับบ้านทุลงทุเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าเป็นเป็นตัวสี่ประตูที่มีแคปไว้นิดนึงเอาไว้ขนของ ค่ะ
แล้วการบริการการต้อนรับภายในโชว์รูมฟอร์ดไอเมสาขาพระรามห้าเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ดีมากเลยค่ะเข้ามาเนี่ยน้องๆยิ้มแย้มแจ่มใส ต้อนรับดีมากให้คำแนะนำโดยเฉพาะน้องไมค์ มาปุ๊บนี่แบบโอ้โหนึกว่ารู้จักกันมาสักสิบปี
<laughs>
<laughs> นึกว่าเป็นพี่เป็นน้องกันนะคะก็คือมาปุ๊บเนี่ยก็ดูแลดี ทุกอย่างบริการดีหมดเลยค่ะให้ให้ข้อมูลครบถ้วน สำหรับแบบตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ย
อยากให้ทางพี่ก้อยอะค่ะ ฝากถึงลูกค้าที่สนใจออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ดไอเมสาขาราชพฤกษ์พระรามห้า
ค่ะ ถ้าเกิดสนใจฟอร์ดนะคะมาออกรถที่โชว์รูมนี้ได้เลยเอ่ออนุมัติไว ค่ะเพราะว่าพี่เอ่อตอนที่มาดูรถเนี่ยค่ะน่าจะสักประมาณอาทิตย์ที่แล้วพอเข้ามาดูรถปุ๊บทำการจองไฟแนนซ์สักประมาณวันสองวันก็มาแล้วก็ผ่านเลย
ค่ะ
ค่ะออกรถไม่ไม่ไม่ยากเอกสารถ้าเกิดเราเอกสารครบอะค่ะ
อ๋อ
รับรองได้ว่าออกได้เร็วมาก
ค่ะ อย่างนี้ไฟแนนซ์ผ่านเร็วแบบนี้พี่ก้อยทำเกี่ยวกับอะไรคะ
เอ่อทำเกี่ยวกับเป็นเป็น รัฐวิสาหกิจอะค่ะ
รัฐวิสาหกิจ
ใช่ค่ะ
แป๊บเดียวรู้ผลเลย
ใช่รู้ผลเลยภายในวันหนึ่งวันเท่านั้นเช้าเช้าไฟแนนซ์ไปหาอะไรเงี้ยค่ะเย็นรู้ผลเลยประมาณนั้น ค่ะ
อ่าเป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าค่ะ ที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ดไอเมสาขาราชพฤกษ์พระรามห้าค่ะ เดี๋ยวให้ทางที่ปรึกษาการขายของเราฝากถึงคุณลูกค้าคนสำคัญด้วยค่ะ เชิญค่ะ
ก็ ขอบคุณพี่ก้อยมากๆนะคะ
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดมีใครสนใจหรืออยากออกรถอีกก็แนะนำได้นะคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวพี่แนะนำมาว่าเนี่ยถ้าเกิดสนใจฟอร์ดนะมาที่นี่เลยเพราะว่าอยู่อยู่แถวเนี้ยค่ะใกล้บ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ศูนย์ฟอร์ดที่เนี่ยดี
<laughs> ได้เลย
ครบวงจรเนอะ
<laughs> ใช่เลยค่ะ ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่ก้อยอีกครั้ง
ค่
ขอบคุณนะค
นะคะ
ะ
ค่ะขอบคุณค่
ะ
สวัสดีค่ะ
ะค่ะ